เอาพ่อใหญ่สิเว้าเลี้ยงผัวปึกเมียปองให้ฟัง
อืม
ผู้เมียยังหูแน่อยู่นั่นไป
อืมอืม
ผู้ผัวนี่บ่จักยังเลยมือตึ๊บ
เออ
เราเนาะ พากันไปเฮ็ดพุ่นแล้วให้อยู่กลางดงพุ่นละกลางป่าพุ่นเนาะไปทางให้ทางผู้ละ
อืม
เออเพิ่นปลูกบักอื้อบักแตงไว้ซั่นน่ะบัดเอาไก่ไปเลี้ยงพร้อมเด้ไก่ตี
เออ เออเออเออ
ในไก่ตีน้อยขึ้นไปเลี้ยงไว้
อืม
เพิ่นก็เซาให้เซาหน้า วันนี้เพิ่นก็ไถหน้าเมียซั่นแหล้วบักอื้อกำลังงามเด้บาดไก่อะไรก็กำลังงามคือกัน เมียอะไรกินแต่กบได้เขียดแต่มื้อนี้กันเอาจะกินข้าวกับหยังซั่นเด้เพิ่นว่า
เออ เออ
โอ้ยผู้ผัวเลยว่าเพิ่นเห็นบักอื้อน้อยกำลังงามเนาะกำลังสิแกงแซ่บเลย
เออเออ อืม
โอ้ยเขาก็อยากกินแกงตกกอให้มื้อนี้พะนะ
เออ
โอ้ผู้เมียแล้วไก่ตีมันคือแพงอยู่คือสิบอกให้แกงก็เรียกผู้เมีย กอนี่มันกอหยังกอไก่คักว่าซั่น
เออ
โอ้ยเมียก็จัดการรถแล้วล่ะ
เออ
แกงไว้ให้อย่างดีหรอก
เออ
เอาโอ้ยแล้วเด้อบาดนี้ว่าซั่นเนี่ย
น่ะ
ปดไถถ้าเฒ่าปดไถซะว่าซั่นล้างตีนล้างมือกันมาว่าซั่น
อืม อืม
ปดกันเอื้อนผัวกันมาผัวกัน โอ้ยปดไถล้างตีนล้างมือกันมา
เออ
ผัวว่านางคนตะบาดทาล้างว่าเขาเนาะเห็นแกงไก่ซะเราห้วยเขาจะเฮ็ดหยังนี่ซั่นเด้
เออ
เอาจะบอกว่าแกงถูกกอก็แกงไก่เจ้าเลยเท่า
เออ
ป้าโหเลยศูนย์ได้บัดนี้
เออ
แกงไก่ตีไร
เออ
ผู้ใดบอกแมวแกงถูกกอมึงเอาวนกอไก่แกงกออือผมแม่กูว่าแมว
เออ
ว่ามันใส่ซับเนาะ
แมน
โอ้ผิดใจของแกบัด
เออเออ
เมียเครียด
เออ
โอ้ยเดี๋ยวว่าแล้วนี่กูอยู่แม่ดอก
เออ
ไปในบ้านดอกนี่
เออ
เออไปเลยมันให้ดงเสียเนาะสร้างเสียเมียโอ้ยเมียยาน
อืม
ไปเถอะร้อยข้าพ่อมึงกูว่าอีก
เออเออ
โอ้ยสาธุร้อยอย่างนี้เนาะสาธุลิงเออมันร้อยลิงแม่งใครตัวมันเลือดเสีย ยังติวเลยนี่นะนี่ท่านเรียนนี่
รอเสีย
เรียน
เสียเสียเออ
แม่เฒ่ามื้อนี้เขาคืออยากกินแกงตกกอแท้
จะกินไม่กินงานทั้งเขา
อืมก็ซั่นจะแกงไว้ทาข่อยนี่เด้อข่อยจะไปไถนาก่อน
มาหมอ เท้า แกงตกกอแล้วแล้วมันกินมันสิเย็น
แกงตกกอนี่นะ ฮะคือสิแซ่บเว้ยมื้อนี้ไหม อาหารปากอาหารโปรดเออ โอ้คือสิแซ่บเนาะแกงกอไหม
เอาเท้ากินข้าว
เออนะ ฮะ เจ้าแกงหยังเท่านี่
เอาก็แจงตกของเจ้าละเท้า
เอา เจ้าแกงไก่ข่อยตี
ตะแกงตกคอเจ้าบอกแล้วเท้า
แม่มันนี่ ไก่พันข่อยซ้ำตัวล่ะ กอกออื้อนี่แม่กออื้อนี่แม่เจ้าจะว่ากออื้อนี่โอ้ยเจ้านี่จะแม่นขี้ไล่เนาะ
กอก็กอไก่เนาะไผซาว่ากอเอื้อ
กออื้อนี่แม่เจ้ามาปึกแท้
กอไก่แม่เจ้าคือปึกแท้
กออื้อเจ้าจะว่ากออื้อ
กอไก่ดอกเท่าปึกบัดนี้บ่อยู่น้ำดอก อยู่นำแม่ดอก
ไปรถ ตัวล่อสิคาบข้อมัน
บ่ย่านดอกสะล้อลิง
ลิงสติบ่แม่นล่อเสีย